โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพให้บริการรักษาดูแลสุขภาพดวงตา พร้อมการบริการให้ทุกท่านที่มารับบริการได้รับความสะดวกสบาย ภายใต้คอนเซปต์ Smart Eye Hospital ผู้รับบริการสามารถทำนัดหมายและลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชัน Bangkok Eye Hospital ก่อนมาถึงโรงพยาบาล เมื่อผู้รับบริการเดินทางมาถึงโรงพยาบาล สามารถยื่นบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อยืนยันการนัดหมาย และพบกับน้องอาย หุ่นยนต์ เอ ไอ วัดอุณหภูมิร่างกาย และวัดความดันโลหิต เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับแพทย์ในการตรวจรักษา สำหรับผู้รับบริการชาวต่างชาติ สามารถยื่นหนังสือเดินทางเพื่อรับการรักษา โดยทางโรงพยาบาลมีเจ้าหน้าที่จากทีม Eye Consultant ที่ปรึกษาการมองเห็น จะให้บริการเป็นล่ามและดูแลช่วยเหลือตลอดการรับการรักษา ในขณะรอรับการตรวจรักษา ผู้รับบริการสามารถรอคิวเข้าพบแพทย์ที่บริเวณโซนผู้ป่วยนอก พร้อมรับบริการน้ำดื่มจากน้องเนตร หุ่นยนต์อัตโนมัติที่ให้บริการเสิร์ฟน้ำดื่มแก่ผู้รับบริการ เจ้าหน้าที่ Eye Consultant จะดูแลคนไข้ด้วยความใส่ใจและคอยให้คำแนะนำเคียงข้างคนไข้ในทุกกระบวนการรักษา เพราะโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพใส่ใจในการที่จะบริการให้กับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อการสื่อสารที่ไร้รอยต่อ จึงมีทีม Eye Consultant เพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านการมองเห็นให้แก่ผู้มารับบริการทุกท่าน นอกจากนั้นทางโรงพยาบาลยังมีพยาบาลวิชาชีพเฉพาะทางที่เข้าใจและใส่ใจในทุกขั้นตอนของกระบวนการรักษาดวงตาคนไข้ในระหว่างการรับการรักษาที่โรงพยาบาล ผู้มาใช้บริการกับโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ Smart Eye Hospital ทุกท่าน มั่นใจได้ว่าเราจะดูแลผู้รับบริการอย่างดีเยี่ยม ตั้งแต่เริ่มเข้ามาใช้บริการไปจนตลอดกระบวนการของการตรวจรักษา จนถึงกระบวนการส่งผู้รับบริการกลับ ให้โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ Bangkok Eye Hospital ดูแลดวงตาคุณและคนที่คุณรัก